สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2566 นะคะ เราก็ ออกมา ทุ่งหญ้านะคะมา เก็บบรรยากาศเลี้ยงวัวนะคะให้กับเพื่อนเพื่อน FC ได้ชมกันนะคะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ FC ตอนนี้เราก็มาอยู่ หน้าฝูงวัวนะคะ บรรยากาศวัวให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกัน วัวเป็นฝูงเยอะเลยนะคะวันนี้นะคะเข้ากลุ่มกันดีมากเลยนะคะ เต็มฝูงเลยนะคะ FC เดี๋ยวเก็บบรรยากาศฝูงวัวให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ วันนี้วัวกินหญ้า แล้วก็ ท้องฟ้าสวยเลยนะคะ FC ดูท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าเป็น นี่เป็นคลื่นเป็นคลื่นสวยงามเลยค่ะโน่นนะคะ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ กระทบกับฝูงวัวก็สวยงามนะคะ FC เก็บบรรยากาศฝูงวัวให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน ช่วงนี้ก็จะออกพรรษาแล้วนะคะเดือนหน้าก็จะเป็น เทศกาลออกพรรษาแล้วก็ งานกฐินนะคะ FC อีกไม่นานก็จะออกพรรษาแล้วนะคะ พรรษาก็จะมีงานกฐินแล้วก็ลอยกระทงนะคะ ต่อเดือนหน้าก็จะเป็นงานช้างนะคะ FC สวยงามเลยนะคะ วันนี้เล็มหญ้าดีมากเลย ไม่เดินนะคะ FC โน่นนะคะ ฝูงใหญ่เลย พอดีขับรถออกมานะคะ เจอฝูงวัวก็เลยเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ มันก็จะเป็นริมห้วยนะคะ ห้วยสาธารณประโยชน์ มาแล้วนะคะเพื่อนคือวัวออกมาเยอะเลยฝั่งนี้นะคะ มันจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ FC มาแล้วนะคะ ก็มาเลี้ยงวัวเหมือนเดิมนะคะริมห้วยเหมือนเดิมนะคะ ขับรถมาก็ไม่ไกลนะคะฝั่งนี้ก็ ประมาณโลกว่าๆนะคะก็ถึงที่เลี้ยงวัวนะคะเพื่อน ก็เลยเก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ กินหญ้าดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมห้วยสาธารณะนะคะ ก็ตีนสะพานดาวนะคะ FC นะคะ ก็จะเป็น ห้วยสาธารณประโยชน์ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีวัวฝูง กินหญ้านะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ฝูงใหญ่นะคะ FC เกือบ จะ30ตัวนะคะประมาณนั้นนะคะ นี่เรายืนตากแดดนะคะวัว ทนแดดได้คนทนแดดไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> นู่นนะคะ FC เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะ ก็จะเป็นริมห้วย ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็พามาเก็บบรรยากาศวัวนะคะฝูงวัวนะคะ กินหญ้าริมห้วยนะคะเพื่อน FC ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ ว่า เราก็หวังว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็คงจะได้รับความบันเทิงจากเราบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าหากไม่ถูกใจหรือผิดพลาดประการใดนะคะแอดมินก็ต้องกราบขอประทานอภัยเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ แอดมินก็ต้องกราบ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะเราก็ขออวยพรให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนำเสนอต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาไปเที่ยวที่ใหม่ๆต่อไปคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ